สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง ดราก้อนบอลแซดไคตอน Fusion Saga กันนะครับ จอมมารบูมึนงงเมื่อเห็นลูกสุนัขถูกยิงต่อหน้าต่อตา จากนั้นทั้งคู่ก็มุ่งเป้าไปที่มิสเตอร์ซาตานกับจอมมารบู มันยิงบาซูก้าถล่มบ้านบูจนราบคาบ แต่บูก็ไม่เป็นอะไรเลย จากนั้นมิสเตอร์ซาตานก็เข้าโจมตีคนร้ายทั้งสองคน เมื่อกลับมาที่สุนัขก็พบว่ามันยังไม่ตาย บูจึงรักษาสุนัขจนหายเป็นปกติ และในที่สุดบูก็สงบลง บูเปิดใจรับมิสเตอร์ซาตานอย่างเต็มที่และใช้เวลาร่วมกัน ขณะนั้นคนร้ายคนเดิมก็เข้ามาในบ้าน มันยิงซาตานแล้วหนีไป บูรีบมารักษาซาตาน แต่จู่ๆก็เจ็บปวดจนควันพวยพุ่งออกมา เขาบอกให้มิสเตอร์ซาตานรีบหนีไปให้ไกลที่สุด ท่ามกลางควันที่พวยพุ่งนั้น บูร่างผอมก็ปรากฏขึ้น มันพุ่งไปฆ่าคนร้ายคนนั้นระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรง จากนั้นจอมมารบูทั้งสองคนก็เผชิญหน้ากัน จอมมารบูพยายามต่อสู้กับบูที่ชั่วร้าย แต่พบว่าตัวเองอ่อนแอกว่ามาก พลังส่วนใหญ่ของเขาถูกถ่ายโอนไปยังด้านชั่วร้าย เป็นผลให้บูชั่วร้าย สามารถสะท้อนการโจมตีขนมของจอมมารบูกลับ ทำให้เขากลายเป็นช็อกโกแลตก่อนที่จะกินเข้าไป ซึ่งจะทำให้บูชั่วร้ายได้รับพลังของจอมมารบู ซึ่งทำให้เขามีรูปแบบที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นกลายเป็นซุปเปอร์บู เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังของพิกโกโลและคนอื่นๆซุปเปอร์บูก็มาถึงวังพระเจ้าและต้องการต่อสู้กับโกเทนครูส พิกโกโลพยายามถ่วงเวลาโดยบอกซุปเปอร์บูให้ไปฆ่าชาวโลกทุกคนให้หมดเพื่อเป็นการถ่วงเวลา บูก็เดินรอบวังพระเจ้าหนึ่งรอบเพื่อมองลงไปยังโลกเบื้องล่าง พิกโกโลสั่งให้คุริลินพาโกเทนและทรังไปที่ห้องกาลเวลาเพื่อใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนี้ฝึกวิชาให้แข็งแกร่งขึ้นซะ ซุปเปอร์บูปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลัง ซึ่งกำหนดเป้าหมายที่จะสังหารมนุษย์ทุกคนบนโลกยกเว้นมิสเตอร์ซาตานที่บูละเว้นไว้ เทนชินฮังกับชาวสึก็หลบได้ สิ่งนี้ทำให้ความหวังของพิกโกโลที่จะซื้อเวลาหายไป พิกโกโลร่วมกับวีเดลสามารถโน้มน้าวให้ซุปเปอร์บูรอหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้โกเทนกับทรังฝึกวิชาได้อีกนิด วีเดลคือลูกสาวของมิสเตอร์ซาตาน สิ่งนี้ทำให้บูยอมฟัง ในขณะเดียวกันโกฮังก็เบื่อที่จะรออีกต่อไปสำหรับการเพิ่มพลังของผู้เฒ่าไค อย่างไรก็ตามเขาพบว่าเขาสามารถเพิ่มพลังได้จริง ดังนั้นโกฮังจึงตกลงที่จะรอให้การเพิ่มพลังเสร็จสิ้น จีจี้ที่โกรธคิดว่าบูฆ่าโกฮังไปแล้ว จึงเดินเข้าไปตบหัวบูทำให้บูเสกจีจี้ให้กลายเป็นไข่แล้วเหยียบจนแตก โกเทนที่เห็นสิ่งนี้ก็โกรธมากที่บูบังอาจมาฆ่าแม่ของตน จึงเข้าร่วมกับทรังในห้องกาลเวลา เขามีแรงฮึดที่จะฝึกเต็มที่ เมื่อซุปเปอร์บูเริ่มหมดความอดทนหลังจากผ่านไปเพียง สามสิบ นาที พิกโกโลพยายามซื้อเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในขณะที่เขาค่อยๆนำซุปเปอร์บูไปที่ห้องแห่งกาลเวลา พิกโกโลเชื่อว่าถึงแม้โกเทนกับทรังจะล้มเหลว พิกโกโลก็สามารถทำลายทางเข้าของห้องแห่งกาลเวลา และขังบูเอาไว้ที่นั่นพร้อมกับพวกตนได้ พิกโกโลยังคงพาซุปเปอร์บูไปที่ห้องแห่งกาลเวลา ในขณะที่โกเทนและทรังฝึกฝนอย่างหนักเพื่อล้างแค้นให้กับคนที่รักที่พวกเขาได้สูญเสียไป หลังจากพาเดินอ้อมมานานแล้วซุปเปอร์บูก็หงุดหงิดแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว ด้วยเหตุนี้พิกโกโลจึงพาซุปเปอร์บูไปที่ห้องแห่งกาลเวลาสักที โกเทนกับทรังรออยู่แล้ว ทั้งสองก็ฟิวชั่นกันเพื่อต่อสู้กับซุปเปอร์บูแบบอุ่นเครื่อง ที่ดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้เลย จนพิกโกโลต้องเอามือปิดหน้า จากนั้นโกเทนครูซก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วลุยต่อในรอบที่สอง โกเทนครูซสร้างวงแหวนแห่งพลังงานโดนัทกาแล็กซี่และใช้มันเพื่อดักบู บีบบูจนบูเจ็บปวด แต่บูก็แค่ล้อเล่นครับ เขาก็ทำลายวงแหวนได้ ทั้งสองทำการต่อสู้จริงเล็กน้อย โกเทนครูซตัดสินใจใช้ท่าพิเศษอย่างหนึ่งที่เรียกว่าท่า Super Ghost Kamikaze Attack เขาพ่นวิญญาณของตัวเองออกมาและวางแผนที่จะใช้มันต่อสู้กับบู โกเทนครูซสร้าง Ghost สิบตัวที่จุดชนวนระเบิดเมื่อสัมผัส เขาส่งไปที่ซุปเปอร์บูโดยเหลือเอาไว้ตัวหนึ่ง มันได้ผลครับ Ghost ทั้งหมดระเบิดตัวเองสร้างความเจ็บปวดให้บูยิ่งนักถึงกับบิดเบี้ยว จากนั้นโกเทนครูซก็ส่งตัวสุดท้ายเข้าไปในปากของบู เป่าบูไปชิ้นเล็กชิ้นน้อย โกเทนครูซและพิกโกโลเผาทำลายชิ้นส่วนทั้งหมด แต่ควันที่ออกมาจากชิ้นส่วนนั้นรวมตัวกันเหนือหัว รวมตัวกันกลายเป็นซุปเปอร์บูตามเดิม โกเทนครูซแกล้งพิกโกโลโดยทำเป็นว่าหมดท่าแล้ว เขาก็โดนบูลากไปทุบตี พิกโกโลที่คิดว่าโกเทนครูซไม่สามารถหยุดบูได้ เขาจึงทำลายประตูสู่โลกภายนอก ซึ่งกักขังคนทั้งสามไว้ในห้องแห่งกาลเวลาชั่วนิรันดร์ ซุปเปอร์บูอารมณ์เสียอย่างบ้าคลั่งเมื่อถูกขังอยู่ในห้องแห่งกาลเวลาตลอดไป โดยไม่มีอะไรจะทำลายและไม่มีขนมให้กิน เขาก็เริ่มกรีดร้อง สิ่งนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนรวมถึงตัวเขาเองด้วย เสียงกรีดร้องของเขามีพลังมากจนสร้างรูในกำแพงกั้นระหว่างมิติของห้องนี้กับโลกภายนอก บูเปลี่ยนรูปร่างเพื่อให้เข้าได้พอดีและรูก็ปิดลง โดยปล่อยให้พิกโกโลและโกเทนครูซติดอยู่ข้างใน กลับไปที่วังพระเจ้า บูรู้สึกหิวและตื่นเต้นกับโอกาสที่จะเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นอาหารมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้กลายเป็นช็อกโกแลต พิกโกโลและโกเทนครูซพยายามที่จะกรีดร้องดังมากพอที่จะสร้างหลุมข้ามมิติเหมือนที่บูทำ แต่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จ โกเทนครูซตัดสินใจที่จะใช้ไพ่ตายของเขา โดยแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามในสถานะนี้เขามีพลังที่จะสร้างหลุมมิติได้ แล้วทั้งสองก็กระโดดออกไป เมื่อพวกเขากลับมาที่วังพระเจ้า บูบอกโกเทนครูซว่าเขาได้กินเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ไปแล้ว โกเทนครูซโกรธจัดๆ บูจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไป การต่อสู้ที่ดุเดือดของทั้งสองได้ทำลายวังพระเจ้า ส่งผลให้พิกโกโลถึงกับอ้าปากค้าง บูม้วนตัวเป็นลูกบอลโจมตีด้วยความเร็วสูง แต่โกเทนครูซผนึกบูไว้ในวงแหวนของ Rapid Flyer Super Donut ทำให้เขากลายเป็นลูกบอล จากนั้นเขาก็ทำคอมโบกับพิกโกโลเพื่อทุบบูบอลลงไปที่พื้นผิวโลกเหมือนวอลเลย์บอล โกเทนครูซยิ้มแย้มแจ่มใสในความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่บูยักไหล่จากการโจมตีที่รุนแรงของโกเทนครูซราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โกเทนครูซยิงกระสุนพลังงานอันทรงพลังไปที่บูอย่างต่อเนื่อง แต่บูก็ตอบโต้กลับ ในขณะที่โกเทนครูซกำลังจะจบบลู เวลาของซุปเปอร์ไซย่าสามก็หมดลง อ้าว ชิบหาย ซวยละสิ บูเริ่มได้เปรียบอีกครั้ง ในขณะที่โกเทนครูซทำอะไรซุปเปอร์บูไม่ได้เลย ในที่สุดโกฮังก็เสร็จสิ้นการฝึก และพร้อมที่จะกลับสู่โลก เขาบอกลาโกคูที่ทั้งคู่เชื่อว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย คิปิโตะก็พาเขากลับไปยังโลก โดยที่โกฮังลืมขอบคุณผู้เฒ่าไค โกฮังขอให้คิปิโตะเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกับที่พ่อของเขาใส่ และมาถึงทันเวลาโกเทนกับทรังแยกออกจากกัน โกฮังมาถึงแล้วทุกคนต่างตกใจกับพลังที่เขามี โกฮังก็เริ่มต่อสู้กับบู บูพยายามต่อสู้กับโกฮัง แต่บูก็นึกไม่ถึงว่าจะสู้โกฮังไม่ได้ เมื่อตระหนักว่าโกฮังเหนือกว่าโดยสิ้นเชิง บูจึงตัดสินใจทำลายตัวเองโดยหวังว่าจะพาโกฮังไปด้วย โกฮังหนีก่อนที่บูจะระเบิด และเขาก็พาคนอื่นๆออกจากรัศมีการระเบิดไปด้วย หลังจากนั้นก็ไม่มีวี่แววของบูเลย แต่โกฮังรู้ว่ามันยังอยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้นพวกเขาก็ตรวจพบสัญญาณพลังงานของเดนเด้จึงไปหาเขา ระหว่างทางพบกับมิสเตอร์ซาตานและสุนัขจึงพาไปด้วย เดนเด้อธิบายว่าขณะที่บูกำลังหลบหนีผ่านหลุมข้ามมิติ มิสเตอร์โปโปโยนเขาออกจากวังพระเจ้า เพราะถ้าไม่มีเดนเด้ก็จะไม่มีดราก้อนบอล ในที่สุดบูก็ตามมาได้เวลา rematch กับโกฮังแล้ว แต่บูต้องการต่อสู้กับโกเทนครูสเขายั่วยวนเด็กทั้งสองจนเด็กทั้งสองทำฟิวชั่นกัน แล้วก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามขณะที่โกเทนครูสกำลังจะโจมตีบลูวัตถุที่น่ากลัวก็โจมตีเขากับพิกโกโลส่วนของร่างกายของบูเหล่านี้กลืนกินเข้าไป จากนั้นบูก็ดูดซับพวกมันและได้รับพลังของโกเทนครูสกับสมองของพิกโกโลเมื่อได้รับพลังอันน่าเกรงขามบูจึงมาที่โกฮังทั้งสองต่อสู้กันอีกครั้งแต่ครั้งนี้โกฮังดูเหมือนว่าจะเป็นต่อบูบ้างแล้ว บูใช้ท่า Ghost Kamikaze Attack ซึ่งโกฮังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาโจมตีทำให้ไอ้เจ้าสิ่งนี้ระเบิดโกฮังบาดเจ็บซ่อนตัวจากควันที่ฟุ้งออกมา โกฮังไม่คู่ควรกับซุปเปอร์บูตัวใหม่ท่าไม้ตายที่เขาใช้ก็เป็นของเพื่อนๆของเขาเองบูกำลังจะจบโกฮังน้องหมาก็มาช่วยเอาไว้จากนั้นมิสเตอร์ซาตานก็เข้ามาโจมตีบูซึ่งมิสเตอร์ซาตานก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว จนบูกำลังจะปล่อยพลังฆ่าพวกเขาโกฮังก็ช่วยเอาไว้ จากนั้นบูก็ใช้กลอุบาย Galactic Donut ของโกเทนครูสจากนั้นมันก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าออกมาโกฮังสลัดหลุดและหลบได้อย่างฉิวเฉียด ในขณะเดียวกันในอีกโลกหนึ่งคิงเอมมาตัดสินใจส่งเบจิต้ากลับสู่โลกเพื่อช่วยต่อสู้กับจอมมารบู ในโลกศักดิ์สิทธิ์ของไคผู้เฒ่าไคตัดสินใจที่จะมอบชีวิตให้กับโกคูเพื่อที่เขาจะได้กลับมายังโลกและต่อสู้กับบู ผู้เฒ่าไคที่เสียชีวิตแล้วมอบต่างหูโปตาร่าให้กับโกคูเขาอธิบายให้โกคูฟังว่าถ้าเขาและคนอื่นใส่กันพวกเขาจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวแบบเดียวกับฟิวชั่น คิบิโตะกับไคโอชินจึงลองดูปรากฏว่ามันได้ผลทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียวแต่ผลของโปตาร่านั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นมันจะรวมร่างกันตลอดไป จอมมารบูปล่อยพลังเพื่อที่จะฆ่าเดนเด้มิสเตอร์ซาตานและหมาน้อย เทนชินฮังก็มาช่วยเอาไว้ จากนั้นจอมมารบูก็เตรียมพลังที่จะฆ่าทุกคนและโลกใบนี้โกคูก็ teleport มาปล่อยพลังตัดบูออกเป็นสองท่อน ส่วนขาของบูที่ถูกตัดออกไปมันเตะเทนจินฮังทำให้เขาหมอบกระแตก่อนที่จะกลับมารวมร่างกันอีกครั้งโกคูก็ขว้างต่างหูอีกข้างหนึ่งให้โกฮังแต่โกฮังรับไว้ไม่ได้ต่างหูหายเข้าไปในซากปรักหักพังทำให้โกคูต้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามเพื่อต่อสู้กับบู จู่ๆจอมมารบูก็กลับสู่ร่างพิกโกโลอนุมานได้ว่าโกเทนคูสหมดเวลาฟิวชั่นแล้วทำให้บูสูญเสียพลังไปมากกว่าหนึ่งในสาม โกคูจึงประกาศว่าตอนนี้เขาสามารถเอาชนะจอมมารบูได้โดยไม่ต้องรวมร่างกับโกฮังและเตรียมต่อสู้ เมื่อรู้ว่าเขาต้องการพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก บูทำให้ส่วนศีรษะของเขาที่ถูกตัดออกก่อนหน้านี้ เพื่อกลืนกินโกฮังในทันใด ตอนนี้บูก็กลับมาคุมเกมอีกครั้ง เขาเล่นกับโกคูโดยให้เวลา ห้า วินาทีในการรวมร่างกับใครก็ได้ โกคูคิด คิด คิด เทจินฮังก็ยังไม่ฟื้น ถ้ารวมร่างกับเดนเด้หรือมิสเตอร์ซาตาน เผลอๆ พลังอาจจะลดลงด้วยซ้ำ ทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงพลังของเบจิต้า โกคูก็รีบ teleport ไปที่นั่นทันที บูที่เห็นการหายตัวไปของโกคูก็ฟุ้งซ่านจึงรีบตามโกคูไป เดนเด้ก็ใช้โอกาสนี้รักษาเทนชินฮัง หลังจากที่โกคูพบเบจิต้า โกคูพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขารวมร่างกัน แต่เบจิต้าโกรธโกคูเพราะเขารู้ว่าโกคูไม่ต่อสู้กับเขาอย่างเต็มที่ เขารู้ว่าโกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามได้ เมื่อเบจิต้าปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ พวกเขาจึงถูกบังคับให้ต้องต่อสู้กับบู แต่สิ่งนี้ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสู้ไม่ได้ โกคูบอกเบจิต้าว่าบูดูดซับทรังและฆ่าบลูมาในที่สุดเบจิต้าก็เห็นด้วย และเมื่อเขาสวมต่างหูเท่านั้น โกคูจึงเอ่ยถึงการหลอมรวมว่ามันจะแยกออกจากกันไม่ได้อีก ชาวไซย่าที่รอดชีวิตสองคนสุดท้าย หลอมรวมและสิ่งมีชีวิตใหม่ก็ถูกสร้างขึ้น สิ่งมีชีวิตใหม่ตั้งชื่อตัวเองว่าเบจิโต้และเริ่มต่อสู้กับบู เห็นได้ชัดว่าเขาเหนือกว่าซุปเปอร์บูรุ่นใหม่นี้มาก บูได้ตัดสินใจทำลายโลก เขาสร้างลูกบอลพลังงานขนาดมหึมา และขว้างมันลงมาที่พื้นโลก เบจิโต้จับมันได้ง่ายๆ และเบี่ยงกลับออกไปในอวกาศ บูบอกว่าเขายังไม่ได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง เบจิโต้พูดแบบเดียวกันและเสริมพลังให้กับซุปเปอร์ไซย่า ตอนนี้เรียกตัวเองว่าซุปเปอร์เบจิโต้ เขายังคงฟาดฟันซุปเปอร์บูต่อไป บูพยายามซ่อนตัวเองด้วยไอน้ำของตัวเองเพื่อให้ได้เปรียบ แต่เบจิโต้ก็ยังคงโจมตีต่อไปได้ บูเริ่มหมดหวัง เขาทำให้ตัวเองเป็นของเหลว พุ่งเข้าไปในปากของเบจิโต้ เข้าไปในร่างกายของเขา และเปลี่ยนให้ดูเหมือนตัวเองมีกล้าม ขณะอยู่ในตัวเบจิโต้ บูควบคุมร่างกายของเขาและอวดว่าจะใช้ร่างกายนี้เพื่อทำลายจากภายใน แต่เบจิโต้ก็ใช้พลังงานเพื่อแยกบูออกมาเพื่อโจมตี บูเคลื่อนที่ไปรอบๆ แต่เบจิโต้ก็ยังคงโจมตีได้ จนบูต้องออกจากร่างของเบจิโต้เมื่อตระหนักว่าเขาไม่รู้จะช่วยตัวเองได้อย่างไร ซุปเปอร์บูก็เริ่มประหลาดใจ และพลังงานจำนวนมหาศาลที่เขาปล่อยออกมานั้นขู่ว่าจะทำลายทั้งโลกและจักรวาลด้วยตัวของมันเอง เมื่อรู้อย่างนี้เบจิโต้ก็พยายามจะหยุดเขา แต่บูได้วางเกราะป้องกันไว้รอบตัว หลังจากต่อสู้กันมานาน เบจิโต้ก็แหกเกราะและหยุดบูเอาไว้ได้ เบจิโต้และบูยังคงต่อสู้กันต่อไป แต่เบจิโต้ยังแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ของเขาอยู่มาก เขาครอบงำบูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทำให้บูโกรธมากๆ เบจิโต้ก็แค่ล้อเล่น บูวางแผนและเรียกเบจิโต้เข้ามาใกล้ๆ เบจิโต้เข้ามาใกล้ และบูเปลี่ยนเขาให้เป็นลูกกวาด ขณะที่บูเฉลิมฉลองชัยชนะที่เห็นได้ชัด ลูกอมเบจิโต้ก็เริ่มโจมตีบูโดยไม่คาดคิด ปรากฏว่าเบจิโต้ยังคงควบคุมร่างลูกอมตัวใหม่ของเขาได้อย่างเต็มที่ และพอเขาก็มีพลังเหมือนเมื่อก่อนและยังสามารถพูดได้ ลูกอมเบจิโต้เร็วพอๆกับซูเปอร์เบจิโต้และด้วยขนาดที่เล็กของมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่บูจะตีโดน ด้วยความโกรธแค้นที่โดนลูกอมหยอกล้อเล่น บูจึงเปลี่ยนมันกลับเป็นเบจิโต้ซึ่งจากนั้นก็ทุบตีเขาต่อไป เบจิโต้เริ่มฉีกบูออกจากกันอย่างแท้จริง เขาให้นับหนึ่งถึงสิบให้เวลาบูจะเผด็จศึก ในระหว่างการนับถอยหลังนี้ บูสังเกตเห็นส่วนหนึ่งของตัวเองที่เบจิโต้ฉีกลงบนพื้น ส่วนนี้โผล่ขึ้นมาด้านหลังเบจิโต้และก่อนที่เบจิโต้จะนับถึงสิบเขาก็ถูกก้อนสีชมพูกลืนเข้าไป มันกลับมาหาบูและดูดซับเอาไว้ หลังจากดูดซับเบจิโต้แล้ว บูสังเกตว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เขาเดาว่าเป็นเพราะอาจยังไม่ได้ย่อยเบจิโต้ ภายในบูเบจิโต้ยังคงอยู่เหมือนเดิม แยกจากบู เบจิโต้ได้วางแผนสิ่งนี้ไว้ โดยสร้าง barrier กีดขวางระหว่างการดูดซึม และปล่อยให้ตัวเองถูกหดตัวด้วยกระบวนการดูดซึมทางเวทมนต์ของบลู แต่ไม่ได้รวมเข้ากับตัวตนของเขา เมื่อเขาเอา barrier ออก เบจิโต้ก็แยกกลับเป็นโกคูและเบจิต้าโดยไม่คาดคิด เบจิต้าที่ไม่อยากรวมร่างกับโกคูอีกก็บดขยี้ต่างหูโปตาร่าทันทีที่ปลดปล่อยเพื่อนที่ถูกบูดูดซับ บูจะต้องสูญเสียพลังส่วนใหญ่ไป และเราก็ไม่จำเป็นต้องรวมร่างกัน โกคูและเบจิต้าทำลายรังไหมของโกฮัง โกเทน ทรัง และพิกโกโล และในขณะที่พวกเขาทำซูเปอร์บูจะกลับเข้าสู่รูปแบบปกติ เดนเด้และมิสเตอร์ซาตานยังคงติดตามบูต่อไป กลับเข้าไปข้างในจอมมารบู โกคูและเบจิต้าก็พบกับบูอ้วน ทันใดนั้นรูปแบบความคิดของซูเปอร์บูก็ปรากฏขึ้น ทั้งสองร่วมมือกันเพื่อปราบมัน แต่เมื่อปราบได้บูอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาตระหนักว่านี่คือการต่อสู้ที่ไม่สามารถเอาชนะได้